ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราพูดถึงเครื่องมือไร้สายกันทีนี้ทุกอย่างเป็นไร้สายเป็นไร้สายหมดแล้วนะ แล้วก็ผมชอบใช้ยี่ห้อนี้หนึ่งเพราะผมสั่งมาล็อตนี้จะเป็นยี่ห้อนี้หมดเลย ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะ แล้วก็ ยี่สิบ ก้อนเขาเรียกยี่สิบ ก้อนแล้วกันจะไม่ง่ายนะ แล้วก็ถือว่าราคาดี ผมสั่งตัวนี้มาแล้วชุดเรียบร้อยแล้ว คือตัวนี้เป็นตัวสว่านแล้วก็ใช้เครื่องไร้สายก็ได้นะครับ ก็คือเป็นสว่านเจาะแล้วก็ใช้เป็นกุญเอ่อเป็นไขควงก็ได้นะ แล้วก็ซื้อเครื่องฉีดน้ำปืนฉีดน้ำมาสอง สองรุ่นแล้วของยี่ห้อนี้สองรุ่นเลยรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะ แล้วที่สำคัญคือตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับเพราะว่าเราเอาไว้ใช้เซาะร่อง เซาะร่องไม่ใช่ทำไงนะแล้วผมใช้เซาะร่องแล้วก็ตัด ตัดฝ้าให้มันเป็นสวยๆนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเป็นไง ตอนแรกว่าจะคิดพิจารณาซื้อจะซื้อใบเลื่อยตัวนี้ดีหรือว่าซื้อ มันจะมีเลื่อยตัดกันนะไม่ไม่อยู่ในนี้นะก็คือเป็นเลื่อยตัดคล้ายๆตัดตัดธรรมดาเซาะแต่ว่าตัวเนี้ยจะเซาะร่องได้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวเซาะร่อง เซาะร่องอะไรคือเซาะร่องพวกนี้แหละพวกที่ยาแนวเนี่ยในห้องน้ำพวกอะไรที่มันแตกๆนะเราใช้เนี่ยเซาะเซาะจุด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 แค่นี้แหละครับแต่ว่าตัวนี้เป็นไร้สายไม่ต้องต่อสายไฟแล้วก็อุปกรณ์ให้มาครบในราคาไม่ถึง สองพัน บาท ถ้าเป็นตัวพร้อมชุดถ้าตัวมันเองอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะพวกนี้เก้าร้อยกว่าบาทนะไม่รวม optional ถ้าเป็น optional หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ผมซื้อโปรมานะก็ราคาประหยัดกว่าเยอะแล้วที่มันคือมันไร้สายสะดวกนี่เห็นไหมแล้วก็แรงด้วยนะผมลองดูละเนี่ยกดแบบนี้ปรับเดี๋ยวใส่อ่าเห็นไหมมันจะวืดเลยนะนี่แค่เบอร์สองนะแล้วถ้าปรับไปเบอร์สามเบอร์สี่นะเบอร์นี่เบอร์หนึ่งเนี่ยเสียงมันดังมากจริงๆเลยเจาะกระเบื้องแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็พอแล้วล่ะเจาะเซาะร่องอ่ะเดี๋ยวผมก็จะใช้แบบนี้ใส่เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเออมันก็ใช้งานง่ายนะเรื่องคันคือมันถอดง่ายด้วยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเดี๋ยวผมจะใช้แบบนี้เซาะแบบนี้เซาะร่องถ้าแบบนี้มันจะเล็กมันจะหักง่ายผมจะใช้ใบตัวนี้เป็นหลักดีกว่าถ้าไม่ใบตัวนี้ก็ใบตัวนี้นะดูมันแข็งดีเนี่ยแบบนี้เซาะร่องเซาะร่องดีนะใบใหญ่นะผมว่าผมจะใช้ตัวนี้ดีกว่าดูมันแข็งเซาะร่องแบบนี้นะเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูแล้วกันต่อวิธีการทำนะครับผมก็ไขตัวนี้ออกมาก่อนนะมันจะเป็นตัวเนี้ยเนี่ยไขแล้วก็ใส่ตามร่องเข้าไปเห็นไหมไขหมุนตรงนี้ออกมาก่อนนะอ่ะตัวนี้แน่นแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ผมปลดล็อกต้องไปปลดตัวนี้ก่อนนี่ปลดตัวนี้ก่อนนะให้มันแน่นเมื่อกี้ผมล็อกปักไปแล้วปลดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ไขตรงเนี้ยแล้วก็ใส่ตามร่องแล้วก็หมุนไปให้แน่นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ละเนี่ยซ้อร่องได้เนี่ยเต็มเลยไหมเบอร์สองนี่ยังแรงเลยเห็นไหมนะเราจะใช้ซ้อร่องแล้วก็ตัดฝ้าที่มันคือผมจะตัดฝ้าตัดฝ้าไงให้มันสวยงามเราไปจึ๊บนิดนึงก็ตัดให้สวยงามแล้วก็สามารถวัดได้ด้วยว่าเฮ้ยจะเอาเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่หนาเท่าไหร่เป็นยังไงเฮ้ยมันถือว่าเครื่องมือที่ใช้งานได้ดีนะผมไม่ต้องซื้อของแพงๆแล้วล่ะซื้อของเนี่ยจะเป็นของเกรดดีของจีนนะเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วเหลือๆแล้วอะแล้วก็ใช้ได้นานแบตผมมีอยู่ห้าลูก นี่แรงมากเลยนะจืดเลย แล้วตัวนี้มี power บอกด้วยเฮ้ยแบตเหลือเท่าไหร่เลยไหม เฮ้ยถือว่าใช้งานได้สมเหตุสมผลนะราคา เนี่ยผมลองแกะเลยถอดดูอีกทีนึงนะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมแกะก็คือ ตัวนี้ออกมาเพราะว่าต้องใช้ออกแล้วก็หมุนออกแต่ผมได้เก็บละแล้วก็หมุนนี่คืนแล้วก็ล็อกแค่นี้เอง นะอ่าสามารถใช้งานได้ละแล้วก็เขาเอาไปขัดกระดาษทรงกระดาษทรายได้ด้วยนะเนี่ยเขาให้หัวเลยมั่ง หัวใหญ่หัวเซาะหัวเล็กผมก็ใช้ไม่ค่อยถูกนะแต่เพราะผมใช้หัวนี่หัวเดียวที่ใช้มา เซาะใหญ่ตัดหลายๆอย่างนะเนี่ยตัด wood เห็นไหมตัด wood ตัด wood ตัด wood ได้หมดเลย มันเขาที่เขียนบอกว่าตัด wood ตัดไม้ได้หมดเลยนะเลื่อยไม้ก็ได้นะ นะครับทำได้หมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่า แล้วแต่ว่าการใช้งานเนี่ยตัวนี้ตัด metal ตัดเหล็กมันเขียวแล้วตัดเหล็กเห็นไหมอ่า อันนี้ตัดอะไรไม่รู้ว่าผมบางอย่างผมก็ไม่ทราบจริงเพราะว่าไม่ค่อยถนัดนะ ผมซื้อมาเพราะผมอยากลองสำคัญมีที่กระดาษทรายด้วยเห็นไหม ที่ใส่รองขัดกระดาษทราย พี ร้อยยี่สิบนี้ขัดได้เลยนะ อุ้ยเนี่ยทรายลงมาแล้วเห็นไหมแล้วก็มีใบเล็กด้วยสับละเอียดแบบหยาบ มาให้พบเออแล้วก็ตัด wood พลาสติกเออตัดพลาสติกได้ด้วยนะเนี่ยพลาสติก wood and plastic เห็นไหม มาพร้อมกับกล่องเลยด้วยมีกล่องสวยงาม พร้อมใช้งานไหมเออมีที่จับอ่านี่มันมีที่จับด้วยนะ ที่ผมลืมใส่อยู่ตรงนี้เห็นไหมอยู่ตรงนี้เออถือว่าใช้งานได้นะ ในราคาพันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ